สวัสดีครับผมมื้อนี้พบๆกับอีสานออดอดอีกคือเก่าแกงบวงหนูมาเนาะครับ
ดีครับผม
มื้อนี้สิหมานเบ็ดผมหมานป่า
เอาสั่นบ่เออแต่ว่าคนบ่ได้ขุดเนี่ยมักหมานเบ็ดหมานหมานเบ็ด <laughs>
เมียน หมานป่า นี่พี่เอสครับผม
เออ
ครับสวัสดีครับ
อีสานโอโมกด้วยครับผมพี่น้องครับมารวมแจมในกันอีกแล้ว จะได้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เราหน่อยครับผมพี่น้องครับ จักหน่อยก็จะได้พบพอเราดูๆละ ไปครับผมพี่น้องอู้น้ำไหลคัก น้องเอ้ย มันจะถือบ่ล่ะนี่ น้ำขึ้นหลายแท้ เอ้าหลายก็ใส่แบบหลายๆนี่แหละครับผม เหงื่อเย็น เจี๊ยบเลย เหงื่อคุดแต่เช้านะครับผมโอ้เหงื่อหายากแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ลำบากแห้งคุดเหงื่อนี่ ผู้ใดบ่ขุดบ่ฮู้ดอก เมื่อยแห้ง ขุดเหงื่อ ครับ ปากลงไปแล้ว ฮึบ หลัง ใส่เบ็ดมาใส่แล้วอยู่ครับผมพี่น้องเอ้ยทำเลย นี่แหละครับหาอยู่หากินคนบ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องมาอาศัยช่วง นี่แหละ ค่ำๆหมอแบตก็ส่งคือจีเบิดเถเนาะ นี่พอค่อย หมอแบตสำรองก็อยู่ในรถพุ่นนะ ก็ยังเต็มอยู่นะตอนนี้ ติดตามดูครับลุงแบงก็อยู่พุ่นละทางหลังผมพุ่น มาคนละกันแท้มาคนละงาน หาอยู่หากินครับผมพี่น้องครับ ได้หลายกับพ่อได้ขายนะพี่น้องนะ ตากแดด อัน ตากแดดถอดห่อเขาไปเฮ็ดงานครับผมพี่น้องครับโต้หน่อยๆงามๆมา ไปติดตามเบิ่งครับผมพี่น้องเดี๋ยวขอใส่เบ็ดแล้วก็ค่อยย่ามกลับมาครับผม ขอบคุณหลายครับผม เอฟ ซี ที่คอยติดตามมาโดยตลอดคอมเมนต์กับบ่ทันได้ตอบด้วยพี่น้องเด้อบ่ค่อยมีเวลา <laughs> เดี๋ยว อันว่างๆเดี๋ยวผมสิตอบให้หมดครับผมพี่น้องครับสิไล่ตอบเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายครับผมเดี๋ยวขอใส่เบ็ดก่อน โอ้บุก บุกบนแดงตัวนี้พี่น้องเอ้ยเอาแล้วเกอข่อยเอ้ย เอาลังนี่ ปลาคอเฝ้าเบ็ดเอาเดี๋ยวกลับมา ไฟแตกกลุ่มเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวใส่ลังนี่ ได้ยินเสียงมันบ่อนอยู่ทางหน้าครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ลังนี้อีกก่อนลังหนึ่ง แล้วก็ทางนี้ลังหนึ่ง เอ้ยได้ยินเสียงบ่อนทางหลังอะใส่มาจากทางนั้น ต้องใส่ติดครับผม เป็นสัญญาณบอกที่ดี นี่แหละคันเบ็ดผมโอ้ย คือคุณกลุ่มเลยเมื่อกี้ อุ้ยปลากำลังขาบพี่น้อง โอ้หลังนี้เด้ หลังนี้คือไปยังสัน โอ้ถือแล้วหลังนี้ นี่ พี่น้องเอ้ยนี่หลังนี้ ไพ่แต่กลุ่มไปเลยเมื่อกี้ ถือแล้วครับผมหลังแรกแหกหมานตัวแรกแหกหมานครับผมพี่น้องครับโอ้ ตัวงามครับผมพี่น้องเอ้าขอบคุณกัน เป็นจากไหนขึ้นหน้าแล้วเถอะครับ
มันบ่แล้วง่ายครับ
โอ้เหลือซ้ำกัน
เอามาพากันเอามาหลายพุ่นดอกหาปองสิใจเอาละข่อยสิเอานี่
เอา
อ่ะ
น้ำกันนี่นะ
อืม เอานี่ละ
เดี๋ยวลุงแบ่งใส่หันผมใส่นี้
เออกันของเจ้า
ลุงแบ่งใส่หันผมใส่นี้
เออกันของเจ้าถือข่อยสิปลดเอากันของข่อยถือข่อยก็สิปลดเอา
ผู้ใดมาก่อนกับปลดเอาก่อนละ
เอาจังซั่นบ่
เดี๋ยวแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ใส่สวย เดี๋ยวขอปลดก่อนครับผมพี่น้องครับ ทั้งพุ่นก็ถือลุงแบ่งมา นี่ต้องขามกันเลยครับผมพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ตัวนี้เสือดุก ทางนี้ปลาช่อนครับ โอ้เดี๋ยวเอาปลาช่อน เอาปลาช่อนก่อน นี่ นี่ครับ ปลาดุกไม่รู้หรอบ่หัวบ่รู้เว้ย ติดหนวดติดหนวด นั่น สองหลังต้องขามกันเลยครับผมพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวขอปลดปลาก่อนเด้อบ้านนี่ <laughs> ทางนี้จนเบ็ดถอนพี่น้องเอ้ย อยู่บ่ล่ะ โอ้เอียน โอ้มันท่านตายอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นแต่เอาหยากแต่เนาะ นั่น โอ้เดี๋ยวขอเอาเอียนก็ด้วยครับผมพี่น้องนี่ นั่นนั่นนั่นยังท่านตายอยู่ นั่นนั่นตัวมันโอ้นั่น อืม โอ้ ตัวงามพี่น้องเอ้ยปลาคอยากมากที่สุดเลยล่ะ โอ้ย งามครับงามงาม เกือบหลุดติด กระโปงปลาครับผมพี่น้องครับ เออ อืมนี่นะครับผมหลอบย่ามกลับพี่น้องเอ้ย มันใต้เบิดหรือเปล่าเต้งกัน เครื่องของครับผมพี่น้องเอาเดี๋ยวขอใส่กระสังก่อนมันสิใต้ รอบย่ามครับ มาครับผมพี่น้องเอ้ย กินเขาอยู่ทงอยู่ทา ย่ามกลับมาเฮาก็มาเฮ็ดกับเขาวกินกัน ตอนนี้เป็นป้าหนึ่งหนึ่งหม้อครับผม ปลาหนึ่งหม้อ ทางใต้ก็สิมีตะไคร้กับอ่า
ป้า
ไอ้ ตะไคร้กับอิหยังก็เฮือลุงแบงผักขะแยงเนาะ แล้วก็หัวหอมครับผม
ใครกับป้านะ
แล้วก็หม้อหุงข้าวเฮาก็สุกแล้วเรียบร้อย เออโอ้ หิวหิวหิวครับ ปเดี๋ยวบักแก้วเฮาก็ นี่ครับบักแก้ว ตำสดๆเลย บ่สดแม่นล่ะกลัวแล้วเรียบร้อยมันสีใหม่ๆเนี่ยจังหน่อย พริกสด หัวหอมขัวครับผม แซ่บแซ่บเด้อบาด เริ่มหิวข้าวแล้ว
ตำเจียวพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อตำเจียวสิใส่กาแฟเพิ่น
กินเห็นมันกินไปทีเดียวเลย
เอาใส่หม้อน้ำไปหยังให้มันแล้วไป
เนาะนาทีหนึ่งเอ้ยหุงใส่หม้อข้าวเนาะ
โอ้น่าคักสุดยอดนี่
อ่ะเดี๋ยวขอตำแจ่วก่อนครับผมพี่น้องครับ เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังดอกราชานี่ล่ะกับปลาแดกขวด แซ่บๆครับผมมื้อนี้
เบิ่งนาวครับ
ราชาครับ ราชาชูรสใส่ลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หลายตัว
ใส่หลายมันเปลือก กาแฟซองครับ
ใส่ลงไป
ไม่ใส่ครับ <laughs> เอาไว้ต้ม
เราได้สิใส่
น้ำปลาแดกแล้วก็ใส่นี่น้ำปลาลงไปก็จบ
น้ำปลา เอาหามะนาวก่อน
จบข้าวแล้วแซ่บแล้ว
มะนาวนะ
อ่าใส่มะนาว เพราะว่าปกตินี่สิใส่ส้มมะขามเปียกนะครับผมแต่ว่าเราใส่มะนาวดีกว่าเรามีมะนาวมองมีมะขามเปียก เฮิบเฮิบเฮิบ
ใส่เบ็ดกลับมาใส่จนสั่น หิวข้าวแม่
มาครับผมพี่น้องกินข้าวกันครับ
กินข้าวแลง อยู่กลางถนน
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวไม่ค่อยกินนั่งเนาะ
นี่ ขั้นนี้อยู่มันหมดเลย
แก้วพริกสดเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
ไปจงไว้หมองโค้งหมองใส่นี่จงไว้ตอนนั้นพอถือแน่อยู่
ทางพี่
อืมเสียนี่เหลือหมดเลย
ไปนี่ บ่ถือ
กูกูลงไปฟังผม
อืมโค้งไปใส่ต้อง ตีใส่มา
มาครับ โอ้ยหอม
เอาแต่ผีไปหอยหมองไส้เลยบ่
อ่ะ กูไม่หมดเลย
มา มาพี่น้องกินข้าว
นะครับ
แซ่บๆน้ำกันนั่นหนึ่งป้าใส่หมอ บ่แม่นหมอหลอกเด้หมอหุงข้าว
เคี่ยวอย่างเดียวครับผมมีผัก
อืม
มาครับมา
อืม
สมมุติเอา
แซ่บๆ
อ่ะมาแซ่บบ่ครับ
มาครับมาครับครับแซ่บแซ่บครับนี่
<laughs> มาลั่นทีมงาน อีสานโอโมครับผมพี่น้องครับ
นี่สินี่กูไม่หมดเลย ถ้าใส่นั่นล่ะเนี่ยครับ ขั้นสาร
มีคนใส่บ่
ฮะ บ่มี
ถ้าหมูนี่พ่อได้ปลดแน่เนาะ
แม่น อยู่นี่บ่ได้ปลดประตู
ได้ได้มาจากตัวมา
ฮะ
สาม สามสี่ตัว
สามอยู่ตัว
เนี่ยโอ้บ่ถือแล้วบ่ทางผล
หึ
บ่ถือเลยเนี่ย
มันหล่อน
หึ
โอ้ขี้ลายเลยวะ
ปลาหน่อยนึง
อยู่ที่ปลาเข็งเนาะ
อืม เลยเพิ่ง เก่งใหญ่เพราะว่านะแต่ว่าก็บ่ตัวบ่น้อยดอกว่ามันก็พองามๆ
ปลาลงน้ำเลย
แม่น
ที่เจ้าย่ามไม่ค่อยมีแต่ตัวงามเนาะ
อืม
สิถืออีกดู
หือ นั่นมันนี่ กุ้งมันไม่ไหลแถวนี้เลยเดี๋ยวมันหรือมามา อ๋อใช่
แล้วสองเครื่องมา
อืม
อืม
อืมพวกนี้
ผักเฮา มีแต่ ต้นหอมครับผมพี่น้อง <laughs> ลืมเก็บผัก
มื้ออื่น
ตำลึงหวาน มาพี่น้องขอกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
มาหกทุ่มแล้ว
เงินเขาคือมันจะมาสมทบ
มา ติดตามเดี๋ยวเข้ากินข้าวแล้วเนี่ยสิไปยามต่อ
ไม่มา
รอบแรกรอบแรกไปยามหาตุก <laughs> พอมื้อนี้เฮามาใส่คำเด้มันเลยแล้วสะ
ตัวที่แล้วที่สอง
<laughs>
ตัวย่ำมีเท่านึงก็แจก
แจ้งพอดี
ได้
ลุยกันครับ
เนี่ยบนน้องปาน
มาครับผมพี่น้องครับ แซ่บๆ
กินข้าวเรียบร้อยครับผม ไปย่ามเบ็ดกันบันรอบ แรกครับผมนะครับผมเริ่มลังแรกครับ ดินแล้วดินแล้วอยู่ปะเนาะ โอ้ยใส่งามๆครับผม หนึ่งแต้มแล้ว สุดยอดครับผม ได้แต้มหนึ่งละหลังแรกแหกหมันครับผมติดตามมึงพี่น้อง ทำงานอีกแล้วครับผม ทำงานอีกแล้วใส่สวยๆครับผม นี่ สุดยอด ติดตามมึงพี่น้อง ปลดปลากันครับ แต้มที่สองแล้วครับ ครับผมแต้มที่สามแล้วครับ ใส่สวยๆอีกแล้ว โอ้สุดยอดครับผมมาแล้วครับ ทำงานอีกแล้วครับผม กำลังงามๆครับ โอ้ย พูดยังไง ติดตามครับผม ใส่สวยๆครับผมกำลังงามๆนั่น แล้วก็หน่อยงามๆครับผม เตรียมที่ห้าที่ ที่หกแล้วครับผม ไป ยามหลังต่อไปพี่น้อง เบ็ดกะหาบ่เคยเห็น เสียงดีหด เอาเอาถึงแล้วพี่น้องถึงอีกแล้วถึงแล้วทำงานอีกแล้วครับผม โอ้ยทำงานอีกแล้วทำงานอีกแล้ว หลังต่อกันเลยสุดยอดครับผม นี่เอาอีกแล้ว เอาละ ติดตามครับพี่น้อง สุดยอด หลังคู่นี่บ่ถือพ่อ โอ้ยบ่ถือ รุดครับพี่น้องหลังคู่นี่ ติดตามเมืองพุ่นละบ่ายสารก็อยู่ทางพุ่นละพี่น้องเอ้ย ทำงานอีกแล้วพี่น้องทำงานอีกแล้วครับใส่สวยๆเลย รุดซ้ำพี่น้องเอ้ย กินตื่นโพด ติดตามครับผมคู่เลยพี่น้องมัน วันถือครับผมแต่ว่าใต้ ตัวงามครับ นี่ตัวนี้สีใต้บนเห็นขาวๆอยู่นี่ยันตะใต้นะครับผม สวยๆครับผม โอ้ยใต้สับ เอาใต้ก็เอาครับผมงามๆพี่น้อง ทำงานอีกแล้วครับผม ใต้แหละคืออาปากจางปางอยู่พี่น้องเอ้ย ของพุทธบ่ ใส่งามๆครับผม อู้หมานเด้อพี่น้องเอ้ยถือเกือบคู่หลังพี่น้อง ติดตามครับเอามา ใส่เบ็ด พร้อมกับเพื่อนคู่ใจแลนดี้ไฟแลนดี้ ฮุงพี่น้องเอ้ยเปิดแห้งก็ฮุงแห้ง เปิดคอยก็ฮุงคอยครับผมขันมีไฟพี่น้องเอา ติดตามครับปลดปลากันครับผม หมานแล้วพี่น้องเอ้ย ทำงานแล้วครับผม โอ้โซนนี่สัวสิถือ สัวสิพ่อตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยไปยังเนาะ อยู่เด้อลูกเด้อ โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยอุ้ย งามงามพี่น้องงาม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  สวยมากครับผมโอ้รุ่นนี้แม่สุดยอดครับผมติดตามครับ เอาละครับผม เรียบร้อยครับ พูด
โอ้ยครับ
เกือบเต็มของอุ
โอ้ได้ครึ่งของ
้ย เตะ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 
มึงของเจ้าของเนี่ยคุณเกือบ
บ่ได้เกินอุ้ย
เกือบเต็มกระสัง
หมดแดง คนลากหมดแดงมา จะใส่นอ
โอ้หักวันนี้ละ
ได้แน่อยู่ครับแต่ว่าบ่ปานใดมันบ่สมเบ็ด
อืม
ติดตามครับผมเดี๋ยวสิถอนเบ็ดขึ้นกลับขึ้นไปพุ่น พูนทางเริ่มต้นบ่ล่ะป้ามันเด่นอยู่นี่
แสดงว่าผมต้องถอนออกมาที่ต้นนี่
เออเออ
ก็สิเหลือแต่กันแท่นี่
อืม
ต้องแบ่งสีใส่มาสินี่
ไปต่อพุ่นแล้วลงมา
ต่อผลลงมาพี่
เออ ติดตามมาครับผม
ของผมมันดิ้นแบบนิ่งๆเอาเลยพี่น้องเอ้ย ตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นหัวอะไรไหม น้องเอ้ย นั่นนั่น นี่ตัวหนึ่งครับผมนี่ อ่าตรงขามกันเลยครับผมเดี๋ยวขอโพสก่อนครับ ขณะนี้ตีสามสิบหนึ่งนาทีแล้วครับ รอบนี้ได้มาเต็มของเลยครับผมพี่น้องเลย ยัดเกือบบ่ลงโอ้ หัวกระโดกิเดอยู่ได้ได้ ปลาไหลกับเอียน ยางละโต้ครับ เต็มของเลยพี่น้องเลยรอบนี้ จังกึ่ง เนี่ย ตัวนี้ได้ปลาเนื้ออ่อนหลังสุดท้ายเนี่ย เอากระสังมาใส่กัน ลุงแบ่งได้เต็มถุงเลยตีป้านี่ เอาละครับผม กู้เบ็ดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วครับนี่ผลงานครับผม นี่ นี่ตัวงามโอ้หนักครับ นี่ประมาณสามกิโล ประมาณนะ โอ้ หนักเติบอยู่นี่ นี่ครับ ในกระสัง โอ้มีแต่ไอช่อน กับไอดุก แล้วก็ไอไหล นี่ครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผลลัพธ์ของลุงแบ่งครับผมพี่น้องครับ อืม อู้ปลาคอมีตัวงาม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์ของลุงแบ่งกันครับ อ่าลุงแบงค์มาแล้วครับ นี่ดูผลลัพธ์ของลุงแบงค์มึงกระสังไง โอ้โห ปิดแน่นแท้ ออกทางไหน เอ้ยอาเนี่ยพี่น้องเอ้ย อู้
สมกระสังใหญ่
อู้ อุ้ย
ว่าจะ ว่าจะมาเอาขาขา
อุ้ยปลาคอ <laughs> ปลาคอเราเต้นออกซะหน่อย น้องอุ้ย อุ้ย พอพอพอเดี๋ยวปลาคอเราเต้นออก
มันสิตายดีอันนั้นลิ้นปั้นให้โลว่ะ ลิ้นทางนั้นกลางนี้ก็ตายเลย นางแงงโอ้ยเป็นของใหญ่คนเห่ามันต้องของใหญ่จังซี่
เอาละครับ โอ้
ทั้งใหญ่ทั้งยาวมัน
เออ
สมส่วนอันคนหนุ่มสันๆปุ้มๆโอ้ย
อ่ะ
หลุด
กะหัวมากหัวใหญ่ๆแบบนี้เออ
บอก
เอาเอาถือไว้ด้วยดีๆเด้อ
พ่อละ
<laughs> เอาล่ะครับผมพี่น้องคลิปนี้ต้องขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำซ้ำนี้ก่อนหาอยู่หากินครับผมใส่เบ็ดในทงไฮทงหน้าครับผมเขาเขียวๆบรรยากาศ ข้างหลังนี่ งามๆครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมต้องขอกล่าวคำว่า
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า
พ่อละคอยนักโอ้ย
<laughs>
โอ้บ่ถึงแปดโลก็ยังหน่อยเด้อ
ตั้งครึ่งแล้วของลุงแบงผมยังบ่หนักของลุงแบงเลย หนักกระสั่งหรือเปล่าวะ
สั่งประมาณสามโล